เบิ่ง อ่ะขนข้าว โอ้โหแห้งแล้ว โอ้ ใช้โชคใช้เด้อ เอาพรน้อยเด้อ เอาพรใหญ่เด้อลูกเอาใกล้ๆนี่ มันคายได้ล่ะ เอามาเอาอยู่ใกล้ๆพี่
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่า FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็มา เนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ะมาพ้อกันตอนนี้พี่น้องมื้อเช้านี่ <coughs> มันตัดข้าวเนาะพี่น้องเอ้ย ตัดไว้อยู่ลุ่มพุ่นแหละบัดนี้ก็สิไปมัดซอยทั้งป้ากับทั้งลูกพี่น้องเอ้ยแล้วก็ทั้งพ่อบ้านเพิ่นเนาะ พากันมัดอยู่พุ่นแหละแต่สบุญลงน้ำลังเพิ่นพี่น้องขึ้นหน้าเพื่อตัดคลิปตัดหยังกินข้าวเนาะกินน้ำลัง กินก่อนก็ลงก่อนกินน้ำลังก็ลงน้ำลังสบุญเพื่อป้อนข้าวลูกแน่ เพื่อเอาลูกกินข้าวกินหยังก็ลงน้ำลังเพิ่นเนาะจะว่าเพิ่นมัดแล้วแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ยสบุญขึ้นมาเป็นชั่วโมงก็ยังบ่ได้ลงปะ เพื่อเป็นการเสียเวลาสิพาลงไปเลาะเบิ่ง ว่าเพิ่นมัดฮอดขั้นตอนใดผู้มืดฝนมาแล้วพี่น้องมัดแล้วก็สิขนขึ้นมานำเลยมื้อนี้เนาะ เฮ็ดไปตามขั้นตอนนี้สบุญก็อยู่เถียงอยู่เถียงหน้าพี่น้องตารางเถียง พี่อยู่เถียงหน้านี่แหละเนาะไปเพื่อเป็นการเสียเวลา สิพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งก่อนบัดนี้ เด้อฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย บัดฝนตกก็เกี่ยวข้าวบ่ได้บัดแดดก็คนฮ้อนเนาะ
เป็นที่แย่งนะ
ไปขนข้าวก่อน ขึ้นไปเลี้ยงแล้วเด้อ
ขึ้นมาละ มาค่ะมา
โอ้ฟ้อนเข่ายาว
โจมึงก็ค่ะ
ฟ้อนเข่ายาวเนี่ย ที่ท่วมหัว
โจไปให้พ่อเจ้า
เด้อ อึบนักกะลีนักเฟืองบ่คือนักเข่านี่ อยากใช้โอ้เก่งแท้นี่
โอ้แดดดี
โอ้
โอ้ย
ไปไว้ตู้รถกันไป
โคเวียใจ
ไว้ตู้รถกันลูก เบิ่ง อ่ะขนเข่า โอ้โหแห้งแล้ว โอ้ ใช้โชคชัยเด้อ เอาพ่อน้อยเด้อ อย่าพ่อใหญ่เด้อลูกเอาใกล้ๆนี่ มันคายได้ล่ะ เอามาเอาอยู่ใกล้ๆพี่ เอา ไปผู้ บ่เอาตัวนี้มันหัวยาวไปเอาตัวน่ะ สิไผสิเอาหมากมันขึ้นสิมันย้อนลงสิ เอา คือบ่เอา
นี่เดี๋ยวเต็มรถแล้ว โอ้ใส่เก่งแท้ก็
มาให้แม่ลูกโอ้ยคายว่ะยาจ้ะลูกออกย่างออกไปก่อน ทางนี้ทางลูกซ้ายกำลังมัดอยู่ ทางพุ่นคือสิแล้วแล้วทางพุ่นเนาะลูกซ้ายมาทางพี่เลย ลูกซ้ายโทน เอาสบายดีบักละแล้วแล้วทางผู้
โอ้ยสบายดี
แล้วแล้วว่าลูกทางผู้
โอ้ย
เห็นได้มีผู้ซอยอยู่ผู้ หมดริบๆๆเข่าบักดำน้อยขึ้นมา โอ้ไวอีหลีมัดแล้วทางน่ะ ถ้าคือบ่มัดตัวติดข้างหน้านี่ก่อน
มันจ่อ
มันเจ้ากัน โอ้เจ้าพี่ตัวนี้ มัดเป็นโคนเป็นโคนแล้วก็สิคนขึ้นมา ไปเลาะเบิ่งทางพุ่นก่อน พอดีเอารถคนเลย เดี๋ยวสิและจังหน่อยสิมามัดซอยลูกชายไปเบิ่งทางพุ่นก่อนเพิ่นมัดแล้วเบิดแล้วบ่ พุ่นละโอ้โศกไซก็ไปแหละคือบ่เอาหมวกเด้โศกไซนี่เนาะ มื้อนี้สบุนบ่ได้ออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยอยู่ตัดข้าวซอยเพิ่นแล้วก็มัดข้าวผู้เพิ่นแล้วแล้วบ่ อ๋อแล้วแหละ
แล้วแล้ว
อ๋ออ่ะสบายดี
สบายดี
ทางพ่อบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แล้วเรามีแต่เอารถขนเขามาไว้ลาน
โอ้เอารถขึ้นมาเอาลูกละ ไปเบิ่งก่อน แน่ว่าเอออย่าเฮ็ด เบิ่งเบิ่งสบายดีก่อนลูกถูกก่อนถูกก่อนถูกก่อนถ้าบ่ได้กินเค้กใหญ่ได้ ถูก อ่ะโชคชัยมาแต่ไสลูก หืมเว้าดังๆบ่ได้ยินนี่ หืม เว้าดังๆเว้าดังๆ โอ้ไปซะย่างผู้ว้าหัวลมมาเลย ไปเบิ่งก่อนเพิ่น เบิ่งเบิ่งแม่สิไปเบิ่ง เบิ่งลูกเบิ่ง เบิ่งเฮ็ดดีๆอย่าดื้อได้บ่ดื้อแม่ใหญ่ แม่ใหญ่บ่ซื้อเค้กให้กินได้
ได้
เบิ่งก่อน ตัว พามาเบิ่งก่อนมัดแล้วแล้วเนาะทางนี้วิเปิ้แต่เช้านี้ท่านได้มัด มาวันนี้แล้วแหละ เอ้าสบายดีหมอนี่ถึงน้อยมาแต่ไสไอ้นี่
มาแต่ถ่ายแล้วแต่ทับ
บ่ได้ลงเฮียนบ่มื้อนี้
บ่
เป็นหยังมื้อนี้คือบ่ลงเฮียน
บ่ได้ลง
จะลงเฮียนห้องไหน
ห้องป.4
ป.4แล้วอ่านได้แล้วบ่
ได้กะบางโตก็ได้บางโตก็บ่
มื้อนี้เป็นหยังคือบ่ได้ลงมื้อนี้
มื้อนี้ย้านฝนตกก็เลย
เจ้าชื่อหยังเจ้านะ
ชื่อติ๊งน้อย
อายุจักปี
11
11 ปีแล้วโอ้ใหญ่แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วปีนี้ปีป.4ปีหน้าปีปหยัง
ป.5
ตั้งใจเรียนเด้อ หน้าเพิ่นใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้องเนาะเท่าติงนุ้ยเตียงเพิ่นไฟใหม่แหละเนาะอ่ะไปเดี๋ยวข่อยสิเลาะมันก่อน ผู้ได้โชคชัยโรงเรียนนำไอ้นุ้ยเด้อ โอ้เล่นขี้ดินเนี่ย เท่าติงนุ้ย <laughs> ว่าสิลงมามัดน้ำเพิ่นเพิ่นมัดจนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้สามคนเฮ็ดแป๊บเดียว โอ้โหโต สิพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งได้มื้อเช้านี่บ่ทันได้มัด ยังเปียกฝนอยู่มื้อเช้านี่ ตะพุ่นน่ะ เบิ่งสิพาลงพาเบิ่งทางกลางก่อน ตัดมื้อเช้านี่อยู่ลุ่มอันนี้ให้ลูกตัดมื้อวานนี่อันนี้ พุ่นน่ะว้าวโอ้ มัดสามคน โอ้ โอ้ เด้อ สิเพิ่นสิขึ้นเอารถลงมาขนมานี่ยันฝนตกก่อน โอ้ ว้าวเด้อเบิ่งแหน่สามคนมัดพี่น้องเอ้ย คิดว่าสิบ่แล้วฮุบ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 หนึ่งแล้ว คนนำมัดนำ ปั้นนำ เฮ็ดข้าวเฮ็ดนานี่ญาติฝนบ่คือข้าวบูฮานพ่อแม่ตะกี้ หรือว่าเฮาเฮ็ดนาก่อนฝนบ่คือฝนตกห่ำดีแท้ โอ้โหเด้อ โอ้คนทางพุ่นทีกันก็มาช่วยอยู่โอ้ โอ้ เด้อ เพิ่นสิขึ้นเอารถมาขนพุ่นนะ ไปเบิ่งทางลูกชายมัดทางพุ่นก่อน อ่ะทางนี้มัดแล้วแหละ คนขึ้นเบิดนี่ก็มื้ออื่นก็ได้ งัวออกมาผูกพี่น้องเอ้ยงัวถือเลขบาทนี้ <laughs> งัวตายหิวว่าหลายเดือนเติบวันนี้งัวถือเลขบาทนี้ได้ผูกงัวบาทนี้ มันได้กินหญ้าอิ่มเนาะ ตอนนั้นก็ตายอดตายหิวแล้วพี่น้องเอ้ย นี่คันหน้าแดนสะบุนอันนี้บ่ ฝั่งนี่เป็นหน้าคนใกล้กัน ฝั่งนี่ของหน้าคนใกล้กันฝั่งนี่เป็นหน้าของสะบุญ ผู้หลังสะบุญยาวสุดลงป่าห้วยพุ่นแหละ ย่างก็เมื่อยขนองอยู่ดอก โอ้ ฮะเดี๋ยวสิไปทางพุ่นก่อนข้ามไปฟังนั่นก่อนบาดนี้ เลยย่างเลาะทางเข้าไปนี่ หัวเขาบ่มีหัวบัดงัวออกมากินข้าว ไปพุ่นก่อนบาดนี้ ลูกก่อน เริ่มแต่ทางพุ่นบ่มานะ
โดย
ไปมาตอกนะสิมัดช่วย เป็นยังคือว่ามัดเริ่มทางพุ่นคันมัดแต่ทางพี่ไปแล้วมันยากบ่
แต่ที่นี่ไปมันยาก
มันทับกันบ่
เวลาตัดเขามันสิปกเต็งไปเลย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยถามว่าเฮามัดบ่ถูกลายเนาะ สมมติว่าเฮามัดแต่พี่ไป มันสิมัดยากเพิ่นว่า เฮาต้องไปมัดแต่บอลมันสุดมาเนาะเพราะว่าเฮาเริ่มลงทางพี่ มาแม่สิไปมัดช่วย เพิ่นละสิไปเริ่มมัดพุ่นมัดแล้วแล้วก็สิคน สิมัด อันนี้ไก่เทียงพี่น้อง นี่ไก่เทียง ไก่กิน เพิ่นตัดเมื่อวานนี่อันนี้ เดี๋ยวสบุญสิมัดซอยลูกก่อน แล้วก็เพิ่นก็สิไปคนพุ่นลูกชายเป็นผู้มัดแล้วเฮาก็สิพากันไปคนบาดนี่ นะเดี๋ยวสิมัดเข่าน้ำก่อนบาดนี่ มัดเข่าก่อนบาดนี่ <coughs> มัดเป็นบ่นี่ เบิ่ง เฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ยเป็นลูกสาวไห้สาวนา เฮ็ดบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน เอาบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะ ฮะ
คนยาด
ไปแล้วจะลงไปค้นเข่าเลย ให้บักให้นี่มาถ่าเด้อ เดี๋ยวสิไปคนช่วยมันกัน เอาแพ้ตังลงไปเก็บกองไว้รถไป โอ้ยสิได้ลงไปเก็บเข่าก่อนพี่น้องเอ้ย ให้ลูกมัดถ่าบัดนี้ มาเดี๋ยวสิไปเก็บข้าวกองอยู่พุ่นก่อนเนาะครับ พี่เด้อตอกเด้อ ไปก่อนพี่น้องฝนหยาดเนาะ สิไปพากันเก็บข้าวกองไว้อยู่พุ่นก่อนบัดนี้ <coughs> รถมาเลย ฝนตกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดฝนตก <sighs> คนเข่าก่อน ขึ้นไปเลี้ยงแล้วเด้อ
คุณเอาล่ะ มาค่ะมา
โอ้ฟอนเข่ายาว
โจมึงก็ค่ะ
ฟอนเข่ายาวเนี่ย ที่ท่วมหัว
โจไปให้พ่อเจ้า
เด้อ อึบนักกะลีนักเฟืองบ่คือนักเข่านี่ อยากใช้โอ้เก่งแท้นี่
โรแดดดี
โอ้
โอ้ย
ไปไว้ตู้รถกันไป
โคเวียดไหน
ไว้ตู้รถกันลูก เด้อเบิ่ง อ่ะขนเข่า โอ้โหแห้งแล้ว โอ้ ใช้โชคใช้เด้อ เอาพ่อน้อยเด้อ เอาพ่อใหญ่เด้อลูกเอาใกล้ๆนี่ มันคายได้ล่ะ เอามาเอาอยู่ใกล้ๆพี่ เอา ไปผู้ บ่เอาตัวนี้มันหัวยาวไปเอาตัวน่ะ สิไผสิเอาหมากมันขึ้นสิมันย้อนลงสิ โอ้โห ตะ โอ้ยังวักหลายนึง จักรถไรสิเบิดปู บ่ โอ้ หิวมาอีกก่อน ยังหลายอยู่ มีเยอะก็สามรถ ทางผูกแมนไปเลย เฝ้าคนยันฝนตกลงมา โอ้ตะเวนตะเวน ตะเวนซอง พูดละพู เตอยังบักหลาย
นั่งลงนั่งลง
โอ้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 เป็นตาย่านรถปีนแท้นี่ อย่าพาไปใกล้บักล่ะ โอ้โอ้โอ้ฮะเลยฮะ โอ้โห ถอยมาอีก <coughs> อย่าไปใกล้ลูกอย่าไปใกล้ ให้สิไปใกล้รถ รถปีนใส่หัวหัน ไปกองไว้ พยาครับ เฮ็ดยังไง หืม เฮ็ดยังลูก ไปเมื่อวันนี้เมื่อกองข่าวบ้านกลาปะ เอาขึ้นมาเอาสิมากองไว้นี่ เรียงไว้เรียงไม้ ไปกองไว้ ขึ้นฝนมาเลยผู้ ดับมาเลย ยันบ่ทัน เดี๋ยวสิกองเข้าก่อนบัดนี้
เฮ้ยตัวนี้เฮ้ยกลัว
ตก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 
กลัวนั่น
ตกตกลูก
กลัว
อย่ามาลูก
กลัว
เจ็บใจเลย น้องหล่ะเว้ายากหลาย
ว่าอะไรมันสิมาที่นี่
เวลาเขานั่น เอาตัวนี้อยู่ลุ่ม
ไปแล้ว มาเลี้ยงของไว้เฮ้ย ลูกอะไร ไปเบิ้ง เหยียบเข่ารถนะลูก เบิ้งลูกละ
กองเข่าให้งัวแล้วไว้ในห้านเครื่องบ่ดี ไว้เต็มอยู่กับปั้น
เฮ้ยเอา เฮ้ย
ใส่พวกคนใส่ซอยเขาได้ยังไง เอาไปหาคนกันหลาย
อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบุญที่จบไว้สำนี้ซะก่อนนะเอาขึ้นมากองไว้นี่เนาะขึ้นมากองไว้นี่แล้วก็เอาสิเอาผ้าตั้งผ้าอย่างปกไว้ สิลงไปเอาอีกพี่น้องมันยังบ่ทันเบิด โอ้ หากเอาขึ้นมารถหนึ่ง หากเอาขึ้นมารถหนึ่งมากองไว้ มันได้หลายแล้วก็สิให้รถเขาเจ้ามาปั้นให้ เดี๋ยวพี่น้องเนาะพอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปสะก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของสาวบุญอยู่ ตั้งแต่ต้นจนจบและประขามโฆษณาเนาะ ถ้าว่าคลิปได้สาวบุญว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขสุขคนเด้อเนาะพอกันในคลิปหน้าเพิ่นแหละเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลย ขอกล่าวคำว่าสำบายดี